โอเคนะครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมแอลนะแล้วก็วันนี้อยู่กับช่องเรียวหยาบนะครับก็อยู่กับ map Anime Rangers X นะเป็น อี พี แรกสำหรับช่องเรียวหยาบนะก็วันนี้เนี่ย จะมาแนะนำ แนะนำตัวละครสำหรับผู้เล่นนะครับ มือใหม่แล้วก็ end game เลยนะก็ในฐานะที่ผมคิดว่าผมเนี่ยมี ตัวละครในตู้เนี่ยครบทุกตัวแล้วผมก็อาจจะมาแนะนำเพื่อนๆได้นะครับเพราะประมาณนี้ก็มาแนะนำกันคือสำหรับคนที่รู้นะครับก็คือตัว mythic เนี่ยมันเก่งทุกตัวแต่ก็มีตัวที่มันโดดเด่นด้วยก็คือเก่งกว่าเพื่อนก็ประมาณนี้ก็มาเริ่มกับตัวที่คิดว่าเก่งเก่งที่สุดและหาง่ายที่สุดในเกมนะครับก็คือนารูโตะซึ่งนารูโตะเนี่ยติด beta อยู่นะครับก็คือ beta นารูโตะ โอคารุนีโวแล้วก็โบลี่ไม่อีโวนะซึ่งสามตัวเนี้ยสามารถลงบอสยูตะเนี่ยผ่านภายในหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับถ้าโบลี่คุณโหดจริง โหดจัดโหดประหลัดบอกนะครับก็ประมาณนี้ แต่จริงๆถ้าเอาแบบเนี่ยครับเนี่ยหกตัวที่ผมอยู่ข้างล่างเนี่ยเอาไปเล่นก็ผ่านเหมือนกันแต่อาจจะประมาณนาทีเกือบสองนาทีนะที่ผมเล่นผมไม่ได้แบบ speed ขนาดนั้นนะก็ประมาณนี้ โอเคก็มาแนะนำที่ระดับแรกก็คือนารูโตะหาง่ายสุดแล้วก็แบบ ตึงสุดก็คือโหดสุดแหละเท่าที่ทุกคนจะหาได้สำหรับมือใหม่หรือ end game นะครับก็มีไว้ไม่เสียหายเอาไว้ปั้นนะครับก็ประมาณนี้ครับนารูโตะว่าผมไปดูหลายคนมาในยูทูบเบอร์พี่ต้องวันไนท์หลายๆคน หลายๆคนนะครับที่ไปดูมายูทูบเบอร์ที่เล่นเกมนี้ก็มาศึกษาแล้วก็เอามาแนะนำเพื่อนๆโอเคก็พูดถึง ระดับ Legendary นะครับก็คือก็คือมันต้อง มีพวกตัวระดับ rare ก็คือเมโงกุน เบชิต้า นารูโตะแล้วก็ มีสามตัวนี้นะไม่แน่ใจว่าซันจิติด beta ไหมคือเอาสามตัวนี้เนี่ย โงกุน โงกุนนะครับแล้วก็เบชิต้าแล้วก็นารูโตะนะครับเอาสามตัวนี้ไปอีโวนะเป็นระดับ Legendary ก็คือนี่นะนี่นะนี่นะสามตัวนี้โหด แต่นารูโตะมันโหดตั้งแต่ rare แล้วนะแต่ถ้าเอาไปอีโวด้วยก็โหดขึ้นไปอีกนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัว Legendary เอามันไปเป็น damage ได้นะครับมันเป็นตัว damage ที่หาง่ายสำหรับมือใหม่ถ้ามันไม่มี mythic จริงๆนะก็ประมาณนี้ โอเคแล้วก็มาพูดถึงระดับ mythic นะครับ mythic ที่แนะนำ ระดับโหดสุดแนะนำในเกมตอนนี้โหดสุดก็คือต้องยกให้เขาคนนี้นะครับกับโบลี่นะครับ โบลี่เนี่ยเป็นตัวที่ damage แรงที่สุดในเกม ถ้าไม่เทียบกับ ถ้าเป็นแบบ damage ต่อเนื่องนะครับถ้าไม่เทียบกับโกโจ ulti นะเอ้โกโจอีโวนะครับโกโจอีโวเนี่ยมัน ulti สองล้านนะ คือมันบึ้มทีเดียวอะคือยูตาตายนะก็ประมาณนั้นถ้าใครทำอีโวได้นะแล้วผมก็อาจจะทำใกล้ทำไอ้ผมใกล้จะได้ทำอีโวแล้วนะก็ขาดอีกไม่เท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะขาดขาดแค่สองอันก็ประมาณนี้นะก็มาแนะนำก่อน เรานอกเรื่องไปนะครับก็มีโบลี่ที่แนะนำนะครับ โบลี่เนี่ยมันสามารถเป็น damage ด้วยตัวเองได้แล้วก็แทงได้ด้วยนะครับเลือดหมื่นสี่คือ ulti มันเนี่ยประมาณแสนกว่านะครับคือแรงมากแสนกว่าแรงมากๆถ้าบวก buff บวกอุปกรณ์ที่ใส่เข้าไปด้วยเนี่ย คือโหดนะครับเอาไปด่านด่านยูตาประมาณนาทีครึ่งอ่ะผ่าน ก็ประมาณนี้นะครับก็คือโบลี่นะครับเป็นตัว mythic ที่โหดเด่นกับเพื่อน ตัวที่คิดว่าน่าจะ damage ดีที่สุดถ้าไม่รวมถ้าไม่รวมตัวอีโวนะ คือโบโบลี่ไม่อีโวเนี่ยโหดสุดละ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือแนะนำคือไอโกโจนะครับแต่ต้อง อีโวนะถ้าไม่ อีโวเนี่ยก็ damage ได้แบบดิ้นๆนิดหน่อยครับก็ประมาณนี้ damage ดิ้นได้นิดหน่อยก็คือถ้าไม่ อีโว damage ดิ้นได้นิดหน่อยเป็นตัวยิงไกลนะก็คือได้อยู่คือเอาไปเป็น damage ได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปที่แนะนำก็คือซูคุนะนะครับทาง damage แล้วก็ถึกนิดหน่อยนะครับ damage นิดหน่อยถึกนิดหน่อยก็เอาไปเล่นได้ครับสำหรับ mythic นะครับก็มีโบลี่ซูคุนะแล้วก็โกโจนะครับที่แนะนำ <coughs> ที่แนะนำแล้วก็ต่อไปก็เป็น tank top นะครับ tank top ฮีโร่เอาไปแทงได้นะครับแทงมอนไว้แล้วก็เซเบอร์นะครับเซเบอร์นี่เป็นตัว damage นิดหน่อยแล้วก็เลือดนิดหน่อยนะซึ่งพอสมควรโหดพอสมควรเอาวิ่งไวด้วยวิ่งไวพอสมควรเป็นตัวที่โดดเด่นขึ้นมากับเพื่อนเลยมีนี่นะครับโบลี่สุคุนะโกโจแล้วก็เซเบอร์แล้วก็ tank top นะครับเก็บไว้เล่นก็ได้แล้วก็ <coughs> นี่นะครับโอคารุนอีโวกับไม่อีโวนะครับซึ่งมัน ซึ่งมันเป็นตัวที่เอาไว้แบบขัดศัตรูอันนี้ตีแรงตีวงกว้างนะครับ ulti มันตีวงกว้างนี่ด้วยนะครับก็เอาไว้วิ่งดักศัตรูไว้แล้วก็ตีวงกว้างนะก็ประมาณนี้แล้วก็มีตัวที่แนะนำอีกก็คือนี่นะครับไอ้ทัตสึมากินะครับเป็นตัวยิงไกลยิงไกลแล้วก็ ulti ให้แบบให้เพื่อนค้ำให้ศัตรูเอ้ให้ฮีโร่ตัวอื่นค้ำแล้วมันก็ยิงไกลนะครับซึ่งมันยิงแรงพอสมควร damage พอได้นะครับแล้วก็คาตาคุรินะครับแทงได้ damage ได้นะครับนี่ดู damage ดิเริ่มต้น สี่พัน อะ <laughs> damage เก้าร้อยกว่าคือแทงได้เลยอะคือแทงได้โหดครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับกับ mythic นะที่แนะนำ mythic ที่แนะนำก็มีประมาณนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับที่เดี๋ยวไปไอ้นี่ก่อนนะก็มีนี่นะเรียงจากข้างบนลงไปข้างล่างเลยนะมีนี่นะครับคาตาคุริเซเบอร์นะครับอันนี้นะครับทรงจินวูนี่ได้นิดหน่อยนะเป็นตัวอวยผมนะแต่มันได้นิดหน่อยจริงอะนี่นะครับมีนี่คาตาคุริเซเบอร์ทรงจินวูนี่ตัวนี้ได้เลยตัวนี้ได้เลยตัวนี้ได้เลยตัวนี้ก็ได้นิดหน่อยตัวนี้แบบจ๋าเลยก็ประมาณนี้นะกับตัวที่แนะนำไป <coughs> นี่นะครับจ๋าเลยแล้วก็มาพูดถึงตัวระดับ secret นะตัวระดับ secret ที่เป็นตัวระดับสีแดงนะครับตัวระดับสีแดงตัวระดับสีแดงเนี่ยตัวระดับสีแดงเอานี่นะครับตัวระดับสีแดงนะครับเก่งทุกตัวนะครับเก่งทุกตัวย้ำนะครับว่าเก่งทุกตัวปั้นได้นะครับแต่ไม่ใช่เอามาปั้นสี่ตัวติดเลยไม่ใช่นะเพราะว่ามันบางตัวมันก็เก่งในด่านของมันบางตัวก็ไม่ได้เก่งในด่านของมันก็ประมาณนี้นะโอเคก็วันนี้ก็มาแนะนำสำหรับมือใหม่หรือว่า end game ประมาณนี้ก่อนนะครับก็ไว้เจอใหม่ใน อี พี ต่อไปครับถ้าผิดพลาดประการใดก็เสริมได้ในเอ่อคอมเมนต์ข้างล่างเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเกมมันก็เพิ่งเปิดผมก็อาจจะมั่วบ้างหรือว่าไม่มั่วก็ไว้เพียงเท่านี้นะโอเคก็ไปเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับบาย